โอเคหนึ่งสอง โอเคยิ้มหวานๆลูกยิ้มหวานหวานที่สุดอ่ะ <laughs> โอเคได้แล้วครับโอ้ยเก๋าเก๋าคู่คู่คู่ อยู่ตรงไหนเนี่ย
ใต้ท้องเรือ
อืมใต้ท้องเรือเนาะหมายใต้ท้องเรือเราเนาะ <laughs> เฮียไปเฮียไม่ได้
ว่าจะยืมปลาในตะกร้า
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเขาไม่ให้ยืม ปลาใครปลามัน ตะเก๋าครับ
โอ้ต้องเอาได้ผูกแขนในบอลซะแล้ว
นี่เวลาไอ้ไอ้เนี่ยครับนี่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 จับงี้ปล่อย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 ลง ครับนี่มาถ้าเนี่ยส่วนมากเราจะโดนนี่นี่อันนี้มันจะบาด
เงี่ยงมันบาด
ใช่ครับไม่ใช่ไปเงี้ยงไอ้แก้มมัน
อ๋อ
นี่จับอย่างนี้
เห็นเห็นอ๋อจับปากมัน
นี่ง่ายไหมจับอย่างนี้ครับ
ง่าย
เนาะ จับต้องให้มันเลยเลยในร่องฟันมันนะ นี่เห็นปะนิ้วชี้เราจะอยู่ตรงใต้ทอยมันนี่
อ่ะ
แล้วก็กดนี่ใต้ทอยมันจะไม่มีปัญญา ดิ้นแล้วล็อกให้ได้ครับจับหลวมๆมันจะดิ้นมันจะโดนฟันมันครับข้ามอย่างนี้เห็นมันจะไม่มีแรงดิ้น
ครับผม
โอเคครับเอาลองดู อย่าไปกลัวมันจับปลา
วางวางก่อนก็ได้วางก่อนนะ
เออเอาแล้วผมวางก่อนนะจับแบบที่ผมจับอ่ะ ครับ ถ้าจับจับส่วนมากจับโหนกแก้มถ้าตัวใหญ่ๆส่วนมากมันจะสะบัดเอานิ้วจิกตัวนี้เลยครับนั่นแหละเออนั่นแหละจิกล็อกไว้เลย ครับจับปลาเก๋าอ่ะ มันไม่มีแรงดิ้นเลย เห็นไหมยอมจำนนซะโดยดี ครับ อย่างนี้ก็เหมือนกัน นี่อย่างนี้ก็เหมือนกันนี่จับอย่างนี้ครับ
อ๋อ
นี่จับอย่างนี้เลย
เอาครีมออกว่า
ใช่ เดี๋ยวต้องดูตัวด้วยนะถ้าใหญ่มากๆก็ไม่ไหวนะเรามันสะบัดนะครับต้องดูด้วย นี่เห็นนะ มันจะไม่มีแรงดิ้นเลยครับ
เหมือนมันเจ็บมันเนี่ย
อ่าเราล็อกไงล็อกปากไงเราเข้าล็อกเลย
โอ้
มาจับโหนกแก้มมันเนี่ยถ้าจะมาจับตรงข้างแก้มเห็นไหมครับคมยิ่งกว่ามีดโกนเลยนะ
ดิ้น
อ่าตาบเข้าไปแล้วอืมได้เลือดแหละแต่ทางที่ดีก็ใช้ใช้ผ้าหรือไม่ก็ถุงมือครับ
ปวดเลย อ่ะ
อ่า เสร็จโจร งานเนี่ย
ขาดอันนึงอะเบ็ด
หมุนครับหมุนเบ็ด
เบ็ดขาดไปไหนเนี่ย
ฮะ
เบ็ดขาด
เบ็ดขาดฮะ
ขาดไปตาหนึ่ง
ช่างมันช่างมันนี่ไงนี่ไงไม่ขาดหรอกมันลอยอยู่ข้างบนนี่ไง
อ๋อ
อืมเกี่ยวอยู่ข้างบน อ่าเดี๋ยวเขาเวียนใหม่เดี๋ยวหมดหมดรอยแล้วก็เราก็สวนใหม่ ปลากับข้าว ไม่ไม่ไม่น้อยหน้ากันเลยอ่ะไล่กันเลยอ่ะ นะ
ครับ
อืมโอเค นี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้วเราอ่ะ
รอบที่สามแล้วครับ
นะ
ประมาณสาม
อ่า แล้วจะมีรอบสี่รอบห้าไหม
น่าจะมี
อ่าลองมาค้างกลางคืนดูไหม
ครับผม
เออลองมาค้างคืนแต่ต้องเตรียมผ้าห่มมาด้วยนะ
<laughs> หนาวนะ
เออ เออ โอเคนะครับสนุกสนานกัน
แม่แล้วตัดได้อีกแล้วอ่ะ
ทีมงานเนี่ยชงเราครับ เซลล์ ขายรถแมคโคร มาแล้วมาเป็นแถวเลยนน แถว
โอ้ไม่ต้องแล้วเบ็ดอ่ะ
อืมแจ๋ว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  เอาชูชูเดี๋ยวถ่ายรูปให้ให้เมียที่บ้านดู โอเคครับ
อ๋ออันนี้มันติด
เขาจะได้รู้ว่าเรามาตกปลา เออ เดี๋ยวถ้านอน ถ้านอนผมก็จะแอบถ่ายลงเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> สไตล์เรา นะครับ
อ๋อเบ็ดมันลาก